กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Nana Talk ของเรานะคะ ช่องที่จะมาสปอยอนิเมะการ์ตูน ซีรีส์หรือหนังดีๆดังๆ ที่จะส่งผ่านแรงบันดาลใจและกำลังใจในการดำเนินชีวิตให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็มาถึงอนิเมะในตำนานอย่าง GTO ครูพันหายาก โดยครูโอนิสกะของเราเจอเรื่องวุ่นๆของนักเรียนชั้น 3/4 มาหลายตอน แต่คราวนี้ต้องมาเจอปัญหารักซ้อนซ่อนรักกับตัวเองแบบคาดไม่ถึง เมื่อเช้าวันหนึ่ง อาจารย์ฟุยุสกิวิ่งกระหืดกระหอบด้วยความเร่งรีบไปโรงเรียน เพราะกลัวจะไปสายจนสะดุดล้มอยู่ริมถนน จังหวะเดียวกันที่โอนิสกะซิ่งมอเตอร์ไซค์มาจอดตรงหน้าพอดี และได้ชวนฟุยุสกินั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วบึ่งไปถึงโรงเรียนด้วยความเร็วอันน่าหวาดเสียว แต่ก็ทันเวลาพอดิบพอดีท่ามกลางสายตาขี้สงสัยของเหล่านักเรียนที่มองมาจากหน้าต่างห้อง แล้วก็เป็นเหตุให้ทั้งสองตกเป็นข่าวซุบซิบว่าทั้งคู่กำลังกิ๊กกันทำให้ครูเทชิงาวาระที่ยืนอยู่หน้าห้องได้ยิน และเก็บอาการไม่อยู่ถึงกับหักชอล์กในมือเป็นสองท่อนทีเดียว ครูฟูยุสกิได้มาเล่าประสบการณ์การนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กับครูโอนิสกะให้ผอ.ฟังด้วยแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขผอ.จึงแซวและบอกว่าในโรงเรียนไม่ได้ห้ามเรื่องรักโรแมนติกแต่ให้ระวังคนปากเสียเพราะในโรงเรียนนี้มีพวกขี้เมาในทางไม่ดีอีกมาก แค่นี้ก็ทำเอาครูฟูยุสกิเดินใจลอยครุ่นคิดจนระหว่างทางเธอเดินชนเข้ากับใครคนหนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นหนุ่มหล่อท่าทางเนี้ยบดูดีอาจารย์เทชิงาวระนั่นเองแต่จะว่าไปก็ไม่ใช่การชนแบบบังเอิญเพราะเทชิงาวระเป็นฝ่ายแกล้งชนครูสาวมากกว่าเพื่อเรียกร้องความสนใจจากเธอซึ่งอาจารย์เทชิงาวระได้แอบชอบฟูยุสกิเข้าขั้นคลั่งไคล้แต่ก็แอบเก็บไว้คนเดียวนอกเวลางานอาจารย์เทชิงาวระรับสอนพิเศษตามบ้านและหนึ่งในลูกศิษย์ก็คือฮินาริซึ่งเทชิงาวระไม่ค่อยชอบงานนี้สักเท่าไหร่แต่ก็ต้องจำทนชิงาวระคนนี้มีโลกส่วนตัวที่ไม่มีใครคาดคิดโดยเมื่อเขากลับถึงห้องทุกครั้งเขาจะจินตนาการว่ามีคนที่รักรออยู่และคนนั้นก็คือครูฟูยุสกิพอเปิดประตูเข้าไปผนังห้องก็เต็มไปด้วยรูปภาพของครูฟูยุสกิและริมหน้าต่างยังมีกล้องส่องทางไกลตั้งไว้เพื่อแอบมองไปยังหน้าต่างของห้องตรงกันข้ามซึ่งก็เป็นห้องของครูฟูยุสกิเท่านั้นยังไม่พอเทชิงาวระก็ยังแอบฟังครูฟูยุสกิคุยอะไรกับใครผ่านเครื่องดักฟังอีกด้วยขณะที่แอบฟังครูฟูยุสกิคุยกับเพื่อนสนิทเพลินๆและได้รู้ว่าฟูยุสกิกำลังอยากได้คอมพิวเตอร์ไว้ทำงานที่ห้องระหว่างที่กำลังชื่นชมและมโนภาพอย่างมีความสุขอยู่นั้นโอนิสกะก็โทรเข้ามาขัดจังหวะฝันหวานเทชิงาวระมีอาการโกรธและหึงหวงจนตัวสั่นและตั้งใจแน่วแน่ขึ้นมาทันทีว่าต้องรีบทำให้โลกในความฝันของเขาที่มีครูฟูยุสกิเป็นจริงเสียทีแล้วในวันถัดมา ระหว่างเดินทางไปโรงเรียนฟูยุสกิก็ได้พบกับเทชิงาวระโดยบังเอิญบนรถไฟ ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกนั่นแหละเพราะเป็นแผนการตีสนิทของเทชิงาวระโดยเขาได้เสนอที่จะให้คอมพิวเตอร์กับครูฟูยุสกิซึ่งฟูยุสกิก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยแต่ก็ดีใจแถมครูเทชิงาวระยังจะสอนวิธีใช้ให้ด้วยโดยให้ครูฟูยุสกิไปหาที่ห้องซึ่งฟูยุสกิก็รับปากว่าจะไปจะได้มีคอมพิวเตอร์ไว้ทำงานและเล่นอินเทอร์เน็ตที่ห้องไม่ต้องลำบากตื่นแต่เช้าไปใช้คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนบ่อยๆตัดมาที่เวลาใกล้ถึงเวลานัดเทชิงาวระหากระดาษแผ่นใหญ่มาปิดผนังที่เต็มไปด้วยรูปครูฟูยุสกิระหว่างนั้นเขาก็มโนอีกว่าเมื่อครูฟูยุสกิมาถึงขอให้โน้ตบุ๊กกับเธอแล้วเธอก็จะเห็นเชือกที่อยู่ข้างโต๊ะทำงานซึ่งเป็นแผนของเขาที่ต้องการให้ฟูยุสกิดึงกระดาษนั้นหลุดออกมาแล้วเห็นภาพตัวเองเต็มผนังเธอจะแปลกใจแล้วเขาก็จะสารภาพรักกับเธอเทชิงาวระก็มั่นใจในแผนที่วางไว้ว่าจะต้องสำเร็จและจบลงแบบ happy ending แน่นอนทันใดนั้นเสียงกริ่งหน้าห้องก็ดังขึ้นเทชิงาวระเปิดประตูแล้วก็ต้องช็อกตะลึงเพราะคนที่มาไม่ใช่ฟูยุสกิแต่เป็นโอนิสกะโอนิสกะดันทุรังเข้าไปในห้องทั้งที่เทชิงาวระไม่ยอมและบอกว่าฟูยุสกิไม่มาแล้วเพราะมีเรื่องด่วนหวานให้เขามาแทนโอนิสกะตรงเข้าไปหยิบคอมพิวเตอร์ให้ครูฟูยุสกิสายตาเหลือบเห็นเชือกที่เทชิงาวระเตรียมไว้แล้วก็เกิดความสงสัยแต่ก็เดาเองว่าเป็นของขวัญจากเทชิงาวระเพื่อเซอร์ไพรส์ครูฟูยุสกิแน่ๆเทชิงาวระพยายามตัดบทรีบยื่นโน้ตบุ๊กให้กับโอนิสกะแล้วพยายามไล่ให้ออกจากห้องไปแต่โอนิสกะดึงดันแรงพุ่งเข้าไปจะไปดึงเชือกให้ได้ทำให้เทชิงาวระโมโหคลุมคลั่งอาละวาดพุ่งเข้าไปทำร้ายโอนิสกะจนข้าวของในห้องกระจุยกระจายและตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยโอนิสกะเห็นท่าไม่ดีจึงเผ่นออกจากห้องไปสร้างความโกรธแค้นให้กับเทชิงาวระมากขึ้นไปอีกเทชิงาวระจึงโทรศัพท์ไปฟ้องประธานกวาดล้างความเสื่อมเสียทางการศึกษาเพื่อแม่และเด็กว่ามีครูทำตัวไม่เหมาะสมกับการเป็นครูโดยหวังว่าจะให้เล่นงานโอนิสกะและไล่ออกซึ่งประธานสมาคมโอตะคนนี้ก็คือแม่ของฮินารินักเรียนหญิงที่เทชิงาวระสอนพิเศษอยู่เป็นประจำรุ่งเช้าครูฟูยุสกิพบอาจารย์เทชิงาวระในสภาพผ้าพันแผลเต็มตัวเทชิงาวระบอกว่าบาดแผลทำให้เขากินอาหารไม่ค่อยได้ฟูยุสกิรู้สึกผิดจึงอาสาจะไปทำอาหารให้ที่บ้านและเพื่อเป็นการตอบแทนที่ให้คอมพิวเตอร์มาเทชิงาวระมีความหวังผุดขึ้นในแววตาอีกครั้งแล้วก็คิดแผนใหม่ที่จะรวบหัวรวบหางครูฟูยุสกิอีกครั้งด้วยและไม่ลืมที่จะคิดแผนกำจัดโอนิสกะให้ออกไปให้พ้นทางจากโรงเรียนนี้ให้ได้วันต่อมาประธานสมาคมกวาดล้างความเสื่อมเสียทางการศึกษาเพื่อแม่และเด็กประธานโอตะได้เดินทางมาพบครูใหญ่ที่โรงเรียน โดยมีจุดมุ่งหมายขอเข้าชมการสอนของครูโอนิสกะเพราะมีคนแจ้งว่าเป็นครูที่มีนิสัยป่าเถื่อนทำตัวไม่เหมาะสมกับความเป็นครูและเมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องเรียนก็เห็นโอนิสกะกำลังสอนด้วยการสวมชุดช้างแล้วก็ยังหันมาพ่นน้ำใส่หน้าประธานโอตะซึ่งประธานโอตะออกอาการโกรธหน้ามืดจนเป็นลมไปครูใหญ่โมโหมากจึงต่อว่าโอนิสกะอย่างรุนแรงแต่ด้วยความคิดของการเป็นครูที่แตกต่างกันระหว่างครูใหญ่กับโอนิสกะและโอนิสกะก็ยืนยันว่าชีวิตนักเรียนควรเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานได้เจอเพื่อนดีๆมีความสุขกับการใช้ชีวิตแทนที่จะคร่ำเคร่งเพื่อให้ได้เรียนมหาวิทยาลัยดีๆแล้วได้งานดีๆเหมือนที่ครูใหญ่คิดระหว่างรอสอนพิเศษให้ฮินาริเทชิงาวระก็ยุยงประธานโอตะต่อเพื่อให้ไม่พอใจและไล่โอนิสกะออกฮินาริมาเจอเข้าก็สงสัยว่าแม่และเทชิงาวระมีแผนอะไรกันอยู่จึงทำให้อาจารย์เทชิงาวระอารมณ์ดีได้จนกระทั่งฟูยุสกิโทรเข้ามาหาฮินาริแย่งโทรศัพท์เทชิงาวระไปรับแทนฮินาริจึงได้รู้ว่าเทชิงาวระมีนัดกับผู้หญิงอื่นแต่ฟูยุสกิก็ติดธุระไปตามนัดไม่ได้ฮินาริไม่พอใจที่เทชิงาวระมีนัดกับผู้หญิงอื่นแล้วไม่บอกเธอจึงทำร้ายร่างกายแล้วก็ถอดถุงเท้าสั่งให้เทชิงาวระเลียเท้าให้เธอเหมือนทุกครั้งฮินาริรู้ว่าเทชิงาวระต้องการใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานของแม่ของเธอและพ่อของเธอในฐานะสสเทชิงาวระจึงยอมทำตามทุกอย่างแม้กระทั่งการเลียเท้าให้เธอเหมือนสัตว์เลี้ยงเชื่องตัวหนึ่งแล้วฮินาริก็จะทำในสิ่งที่เทชิงาวระต้องการเช่นกันวันถัดมาฟุยุสกิให้โอนิสกะใส่สูทผูกหูกระต่ายเพื่อเข้าไปขอโทษอาจารย์ใหญ่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่โอนิสกะพ่นน้ำใส่หน้าประธานโอตะทำให้กลายเป็นเรื่องราวที่ต้องถูกไล่ออกระหว่างทางเดินทั้งคู่ได้พบกับเทชิงาวระและได้เข้าไปพบอาจารย์ใหญ่ด้วยกันซึ่งอาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าประธานโอตะระงับเรื่องไล่โอนิสกะออกไว้ก่อนแต่มีข้อแม้ว่าให้โอนิสกะสอบโทงะคุณคือการวัดความรู้ระดับมัธยมทั่วประเทศพร้อมกับเด็กนักเรียนระดับมัธยมและโอนิสกะต้องได้ที่หนึ่งของประเทศเท่านั้นจึงจะไม่ถูกไล่ออกทั้งฟูยุสกิและโอนิสกะตกใจต่อเงื่อนไขที่ได้รู้แต่โอนิสกะก็ยอมรับคำท้าอย่างไม่หวั่นไหวแถมยังโม้กลับไปว่าจะเอาที่หนึ่งมาให้ได้เพราะถ้าเป็นอาจารย์โง่กว่าลูกศิษย์จะไปสอนพวกเขาได้ยังไงหลังจากนั้นเหล่านักเรียนร่วมแก๊งก็มาทำหน้าที่เป็นติวเตอร์ให้กับโอนิสกะซึ่งติวเท่าไหร่ก็น่าจะได้ที่โหล่ของประเทศมากกว่าที่หนึ่งขณะที่กำลังกลุ้มใจอยู่นั้นวันหนึ่งฮินาริก็โผล่มาพบโอนิสกะที่โรงเรียนเสนอความช่วยเหลือที่จะขอร้องแม่ให้ยกเลิกเรื่องการสอบและกับการให้โอนิสกะเลียเท้าให้เธอทำตัวเป็นสัตว์เลี้ยงให้เธอเหมือนผู้ชายคนอื่นๆแต่โอนิสกะไม่สนใจ แถมยังจับฮินาริตีก้นเป็นการลงโทษอีกด้วยทำให้ฮินาริแค้นโอนิสกะที่ไม่ยอมทำตามต่างกับเทชิงาวระที่ยอมทำตามเธออย่างง่ายดายฮินาริจึงตั้งใจว่าจะทำให้โอนิสกะมาเป็นสัตว์เลี้ยงและเลียเท้าของเธอให้ได้แม้จะได้รับการเคี่ยวเข็ญจากแก๊งนักเรียนโอนิสกะก็ไม่มีอะไรซึมเข้าในหัวแม้แต่น้อยกลุ่มนักเรียนในห้องทั้งร่วมแรงร่วมใจกันติวทุกครั้งที่มีเวลาว่างและเมื่อเหลือเวลาอีกอาทิตย์เดียวทุกคนก็เห็นว่าเป็นไปไม่ได้ที่โอนิสกะจะได้ที่หนึ่งจู่ๆครูฟูยุสกิก็มาขอให้โอนิสกะไปค้างที่ห้องกับเธอหนึ่งอาทิตย์หน้าตาโอนิสกะส่อแววหื่นขึ้นทันทีมโนไปเรื่อยเปื่อยตามประสาคนล้นๆเพี้ยนๆแต่ในความเป็นจริงไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดเพราะฟูนุสกิติวเข้มให้เขามากกว่าเด็กนักเรียนในแบบที่ว่าแบบไม่ให้หลับไม่ให้นอนมีเครื่องดื่มชูกำลังตลอดเวลาอาหารลูกตาปลาบำรุงสมองครูฟูยุสกิจัดตารางเรียนอัดแน่นประมาณว่าระหว่างนอนก็ต้องเรียนใช้ทุกเวลาทุกนาทีเพื่อการเรียนเท่านั้นทำให้โอนิสกะหมดแรงทุกวันจากที่นึกว่าจะได้อยู่กับสาวในฝันตามลำพังได้ขึ้นสวรรค์กลับกลายเป็นลงนรกสำหรับคนไม่เอาไหนเรื่องการเรียนอย่างเขาขณะเดียวกันกลุ่มนักเรียนชายที่สนิทสนมกับโอนิสกะเห็นท่าไม่ค่อยดีก็พยายามคิดหาวิธีช่วยเหลือและจะไม่ยอมให้โอนิสกะโดนไล่ออกแน่นอนจึงวางแผนเข้าไปขโมยข้อสอบโดยมีมิราอิเป็นหัวโจกและยืนยันว่าจะทำเพราะไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้ที่จะช่วยโอนิสกะระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นเรื่องก็รู้ถึงกลุ่มเด็กนักเรียนหญิงที่ไม่ชอบขี้หน้าโอนิสกะในคืนนั้นเองมิราอิและกลุ่มนักเรียนชายก็ปลอมตัวใส่หน้ากากเข้าไปขโมยข้อสอบที่ห้องอาจารย์ใหญ่แต่มิยาบินักเรียนหญิงที่ไม่ชอบโอนิสกะก็พาตำรวจเข้ามาจับกุมซึ่งยังไม่ทันได้เปิดหน้ากากไฟในห้องก็ดับลงเกิดชุลมุนวุ่นวายกันเกิดขึ้นพอไฟเปิดขึ้นกลุ่มหัวขโมยก็หนีไปอย่างไร้ร่องรอยโอนิสกะรู้เรื่องก็มาบอกกับนักเรียนชายว่าไม่ต้องมากลุ้มใจแทนเขาหรือทำผิดเพื่อเขาเขาจะไม่ยอมให้ลูกศิษย์มาเสี่ยงอันตรายเพราะเขาในฐานะที่เป็นอาจารย์ก็ขอให้ทุกคนคอยดูแล้วกันว่าเขาจะทำให้ได้และแสดงสปิริตของความเป็นอาจารย์ให้เห็นพอถึงวันสอบฮินาริก็มาหาโอนิสกะอีกครั้งเสนอให้ยอมรับข้อเสนอของเธอโอนิสกะก็ยังยืนยันคำเดิมและย้ำว่าไม่เคยคิดจะขอความช่วยเหลือจากฮินาอิเลยด้วยท่าทางที่ไม่สนใจยิ่งทำให้ฮินาริโกรธจัดวีนแตกอยู่หน้าโรงเรียนระหว่างนั้นก็มีรถเก๋งวิ่งเข้ามาจอดและฉุดฮินาริขึ้นรถไปกลุ่มคนร้ายบนรถบอกกับฮินาริว่าขอจับเธอเป็นตัวประกันแลกเปลี่ยนกับการให้พ่อของเธอที่เป็นสสทำอะไรบางอย่างให้กับพวกเขาแต่เมื่อมองไปข้างหลังก็เห็นมีมอเตอร์ไซค์ส่งหนังสือพิมพ์ขับตามมาติดๆโอนิสกะขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วตามติดรถเก๋งที่ฉุดฮินาริมาทิ้งการสอบที่กำลังจะเริ่มขึ้นทำให้ผอ.
คูฟูริสกิและทุกคนเป็นห่วงตัดมาที่โอนิซึกะบึ่งมอเตอร์ไซค์ตามรถเก๋งคันนั้นไม่ลดละคนขับรถไม่รู้จะทำยังไงที่จะทำให้มอเตอร์ไซค์หยุดตามจึงเบรกรถให้มอเตอร์ไซค์ชนท้ายมอเตอร์ไซค์กระเด็นไปข้างทางส่วนโอนิซึกะอาศัยความเป็นนักเลงเก่าที่ผาดโผนมานักต่อนักกระโดดเกาะหลังคารถมาได้ขณะที่ทุกคนที่อยู่หน้าห้องสอบเป็นห่วงโอนิซึกะอย่างกระวนกระวายกลุ่มนักเลงรับจ้างจับฮินาริมัดหวังจะถ่ายวิดีโอลามกเพื่อส่งไปให้พ่อของเธอให้ยอมร่วมมือทำในสิ่งที่ผู้ว่าจ้างต้องการทันใดนั้นโอนิซึกะก็บุกเข้ามาช่วยได้ทันจัดการกับพวกนักเลงจนเรียบแต่ก็โดนไปน่วมเหมือนกันและยังโดนยิงไป3นัดขณะที่เหลือเวลาอีกเพียง1ชั่วโมงก็จะเสร็จสิ้นการสอบครูใหญ่ดูจะดีใจออกหน้าออกตาก่อนใครหาว่าโอนิซึกะไม่อยากมาสอบเพราะกลัวว่าจะขายหน้าคนอื่นแล้วโอนิซึกะก็มาถึงเขาแบกฮินาริมาด้วยแล้วออกคำสั่งให้อาจารย์ใหญ่พาฮินาริไปห้องพยาบาลส่วนเขาก็มานั่งทำข้อสอบหน้าตาเฉยและทำได้ครบทุกวิชาในเวลา1ชั่วโมงสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนแต่พอสอบวิชาสุดท้ายเสร็จลงโอนิซึกะก็ฟุบลงคาโต๊ะไปเลือดนองพื้นจนต้องนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเรื่องที่เกิดขึ้นกลายเป็นข่าวดังคนที่โวยวายมากที่สุดก็คืออาจารย์ใหญ่เพราะข่าวลงว่าโอนิซึกะจับฮินาริเพื่อเรียกค่าดูแลและยังมีเรื่องยาเสพติดแต่เมื่อความจริงปรากฏเพราะสสโอตะและประธานสมาคมโอตะเดินทางมาที่โรงเรียนขอบคุณโอนิซึกะที่ช่วยลูกสาวของพวกเขาจากกลุ่มอิทธิพลที่หวังจับตัวลูกสาวเขาไปบังคับให้สสโอตะใช้อำนาจหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและโอนิซึกะก็ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยลูกสาวของเขาออกมาให้อย่างปลอดภัยประธานโอตะก็ขอให้ผอ.โรงเรียนยกเลิกคำสั่งไล่โอนิซึกะออกครูใหญ่ก็แย้งว่าจะให้ไม่สนใจผลสอบเลยคงไม่ได้แล้วผลสอบก็ออกมาว่าโอนิซึกะได้คะแนนเต็มเป็นที่1ของประเทศเพื่อนในห้อง 3/4 รู้ว่าผลการสอบของโอนิซึกะเป็นผลงานของคิโอจิลูกศิษย์อัจฉริยะห้อง 3/4 ที่แอบเขียนกระดาษคำตอบไว้2ชุดและแอบเปลี่ยนกับของโอนิซึกะตอนรวบรวมไปส่งแต่คิโยจิก็สงสัยว่าทำไมโอนิซึกะได้คะแนนเต็มเพราะเขาดูแล้วเขาทำได้มากกว่าโอนิซึกะแค่2ข้อเท่านั้นเองคำเฉลยของเรื่องนี้ก็คือเป็นฝีมือของผอ.โรงเรียนเพราะผอ.เห็นว่าโรงเรียนนี้ยังต้องการครูอย่างโอนิซึกะผลสอบที่ออกมาโอนิซึกะกลายเป็นฮีโร่ของโรงเรียนและมีผลทำให้เทชิงาวระเผยอาการวินแตกควบคุมสติไม่อยู่ต่อหน้าครูคนอื่นๆตอนที่15ทิ้งท้ายไว้ที่ฮินาริมาหาโอนิซึกะที่ห้องแล้วก็เกิดความคิดว่าจะเป็นยังไงบ้างถ้าตัวเองกลายเป็นนักเรียนห้อง 3/4 ขึ้นมาแล้วมาติดตาม GTO ครูพันหายากกันต่อในคลิปหน้านะคะ มาดูว่าเทชิงาวระจะทำยังไงต่อไป เมื่อยังมีก้างขวางคอที่เป็นอุปสรรคความรักระหว่างเขากับครูฟูยุสกิ และเด็กสาวอย่างฮินาริ จะมีแผนการอะไร ถ้าได้มาอยู่ในห้อง 3/4 จริงๆ ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ รับรองว่าคลิปหน้าจะมีซีรีส์ดีๆ มาให้ติดตามกันแน่นอนค่ะ